3R Found Podcast by 3R Foundation Thailand เพราะเราเชื่อว่าทุกการกระทำส่งผลต่อโลกเสมอ
ถึงเรื่อง sustainability เนี่ย concept sustainability นี้จริงๆ มันไม่ได้ใหม่สำหรับเรา มันเริ่มจากประมาณ 4-5 ปีที่แล้วที่บริษัท Star Print เนี่ยคือเรามีคู่ค้าอย่างดี multinational อย่างเยอะนะครับ แล้วก็ตอนนี้บริษัทประเทศไทยก็เริ่มโฟกัสกับการ sustainability เพราะฉะนั้นมี 3 หัวข้อหลักที่เราต้องดูแลก็คือส่วนของ environment economic นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ของ society ถ้าเราเอาอะไรจากประเทศหนึ่งที่เอา natural resource ของเขาเนี่ยเอาออกมาหมดเนี่ยประเทศนั้นจะไม่มีอะไรที่อยู่ต่อได้ หรือถ้าประเทศใดที่อย่างเราตัดป่าต้นไม้นี่นู่น มันจะทำให้โลกร้อนมันมากขึ้น ปัญหามันจะต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนมองภาพว่าการ sustainability เนี่ยไม่ใช่แค่ส่วนที่เราเข้าใจว่าพลาสติก หรือท่อหรือทะเลนะที่อุดตันที่มีปัญหาเรื่องพลาสติกนี้นู่นเท่านั้นนะครับหลายๆอย่างที่มาเกี่ยวข้อง แต่ตอนนี้บริษัทใหญ่ๆในโลกเนี่ยพยายามจะมาโฟกัสแล้วก็มาตั้ง policy กับ mission ของบริษัทต่างๆเนี่ยมาเหมาะกับไอตัวนโยบายของ sustainable management อันนี้ทั้งรัฐบาลทั้งบริษัทใหญ่ๆ แล้วก็ต่อเนื่องกับบริษัททั่วไปเนี่ยพยายามจะมาโฟกัสสิ่งที่เราทำมีส่งผลอะไรกับ 17 หัวข้อนะครับ
ทีนี้เราลองมาเจาะลึกกันในเรื่องของ
โอเค
สตาร์ปริ้น ตอนนี้ทางหลายๆบริษัทเองหลายๆ
อืม
corporate ใหญ่ๆเองเขาเดินหน้ากันในเรื่องของความยั่งยืน sustainability แต่ละบริษัทช่วยกันทำ
อืม
อยากทราบว่าในส่วนของบริษัท สตาร์ปริ้น ซึ่งเป็นหนึ่งในบริษัทชั้นนำในการผลิตบรรจุภัณฑ์กระดาษ
ครับ
มีนโยบายหรือมีวิธีการดำเนินงานในเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ครับนโยบายเราไม่เคยเปลี่ยนนะครับ ก็คือเราจะ strengthen ก็คือสร้างสรรค์ core business competency ความสามารถของบริษัทเราเนี่ย ที่จะเป็นที่หนึ่งแล้วก็ outstanding business ที่ชัดเจนนะครับ เราเนี่ยเป็นที่หนึ่งของประเทศไทย เป็น regional ที่สามารถ supply ให้ต่างประเทศนะครับ แต่การที่เรามีการยั่งยืน sustain เนี่ยเรามีกิจกรรมสร้างให้บริษัทเรายั่งยืน การเงิน การเติบโต การพัฒนาบริษัท การพัฒนาความสามารถ skill พนักงาน และหลายอย่างนะครับ จาก core business เนี่ยคือเราเชื่อมั่นว่าเราต้อง diversify and forge win-win partnership การ win-win เนี่ยก็คือเราต้องคิดถึงเขาคิดถึงเรา เพราะฉะนั้นกับทุกค้าทุกเจ้าที่เราสร้างสรรค์กันเนี่ยเราพยายามคิดทั้งสองฝั่ง เขายั่งยืนเรายั่งยืน ถ้าบริษัทใดที่คิดแค่ของตัวเองเนี่ยมันจะไม่สามารถทำให้มันยั่งยืน เพราะว่าถ้าคู่ค้าคุณอยู่ไม่ได้ แล้วคุณจะอยู่ด้วยคนเดียวยังไง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำอยู่ strategy กับ mission ที่เราตั้งไว้เนี่ยเราคิดถึงนั้นตั้งแต่ต้นแล้ว นะครับเราต้องมี sustainable growth ที่รับประกันว่าเราต้องเติบโตต่อเนื่อง แล้วก็ต้องมี profit profit ก็คือให้พนักงานที่เขาสามารถสร้างชีวิตเขาดีขึ้นตลอดยั่งยืน นะครับ อันนี้คือผมแชร์ mission ก่อน ไม่ใช่ว่าเราทำอะไรที่เป็นชั่วคราว เราทำตั้งแต่เราเริ่ม ตั้งบริษัทนี้อยู่แล้ว หัวข้อที่ผมจะแชร์เนี่ยก็คือทุก activity ที่เราทำนะครับ ข้อแรกบริษัทเราเนี่ยเราซื้อประกันเนาะแล้วก็เราทำตรวจสุขภาพให้พนักงานทุกคน เช่นต่อกันว่าเรา make sure ว่าพนักงานทุกคนสุขภาพเขาต้องได้ดูแลจากบริษัทเราอย่างดี นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเรา make sure ว่าพนักงานเรา employee เราเนี่ย ต้องได้รับเงินเดือนที่ถูกต้องเหมาะสมในสังคมที่เขาทำงานอยู่ อันนี้คือเราพยายามจะหลีกเลี่ยงจาก underpay จะไม่ทำให้ใครๆรู้สึกด้อยจากเพื่อนในสังคม แล้วช่วงโควิดเนี่ยคือเราก็ไปแจกข้าวสาร เราคิดง่ายๆว่าพนักงานบางครั้งเขาอยากจะได้กิน แต่เขาต้องออกจากบ้านไปซื้อของที่ตลาด ก็เพิ่มความเสี่ยง แล้วก็ทุก quarter เราก็จะมีจัดการ training แล้วก็สร้างสรรค์ career path plan ให้พนักงานทุกคน คือคนที่เข้ามาเนี่ยเราก็ต้องถามเขาว่าจริงๆอ่ะเป้าหมายของชีวิตเขาคืออะไร เขาอยากจะเติบโตในส่วนใด อันเนี้ยมันเป็นหน้าที่ของ HR เราอยู่แล้ว ก็คือสิ่งที่คุณมาเนี่ยคุณไม่ใช่ดูแค่เงินเดือน เราก็จะอยากสร้างสรรค์ให้ อยากสร้าง career path ให้คุณอ่ะได้ตามเป้าหมายของชีวิตคุณเอง แล้วหลังจากนั้นเราก็จะ plan HR จะ plan ว่าคนนี้ต้องการ training ภายนอก เช่นเขาต้องไปคอร์สอะไรมั่ง ไป join seminar อะไรมั่ง แล้วก็ที่นี่มันจะมีรุ่นพี่ที่สามารถสอนเขาอะไรมั่ง plan นี้มันจะออกมาตลอด คุณจะอยู่นิ่งไม่ได้ อันนี้แน่นอนอยู่แล้ว นะครับ คือคุณอ่ะก็ challenge ว่าบริษัทต้องจ่ายเงินเดือนเพิ่มขึ้นทุกปี เพราะฉะนั้นการแลกเปลี่ยนก็คืออยากให้คุณอ่ะพัฒนาความสามารถคุณขึ้นมาทุกปี อันนี้คือนโยบายเราอยู่แล้ว
ในเรื่องของ training เนี่ยมินมองว่าจะไป match กับข้อ 4 ในเรื่องของ education ในเรื่องของการเพิ่มทักษะ เพื่อนำไปใช้ในการทำงานที่ได้ประสิทธิภาพมากขึ้น
ใช่ เพราะว่าทุกคนก็จะไม่เข้าใจว่าผมทำงานนานเงินเดือนผมต้องมากขึ้น ผมทำงานนานผมก็จะสามารถขึ้นเป็นผู้จัดการขึ้นเป็นผู้บริหารได้ ไม่ใช่ คุณทำงานนานหมายความว่าประสบการณ์คุณเพียงพอ คุณทำงานนานหมายความว่าความสามารถคุณต้องเพิ่มขึ้น คุณจะสามารถรับตำแหน่งที่มากขึ้น แล้วก็รับผิดชอบมากขึ้น ที่จะช่วยบริษัท แล้วก็สอนเด็กใหม่ต่อไป เพราะฉะนั้นการยั่งยืนก็คือคุณต้องพัฒนาต่อเนื่องนะครับ ข้อต่อไปเพราะว่าเราเป็น supplier ของหลาย multinational company อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นพนักงานในบริษัทนี้เนี่ยจะโดน brief จากหัวหน้าตั้งแต่ผู้บริหารลงไปนะครับ ทุกคนก็ต้องเข้าใจว่าเราต้องสร้างโรงงานแล้วสิ่งแวดล้อมที่สะอาดแล้ว healthy healthy ก็คือความปลอดภัย healthy กับ safety อยู่ด้วยกัน นะครับ และข้อต่อไปนะครับ complying to most customer carbon footprint อันนี้คือรักษาสิ่งแวดล้อม รักษาสิ่งแวดล้อมที่การใช้ carbon footprint มา calculate ว่าเราใช้แรงพลังขนาดไหน ที่ใช้ energy ที่สิ้นเปลืองหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็สำคัญสำหรับทุกบริษัทที่ operate การประหยัดไฟฟ้า การประหยัดพลังงานที่เราใช้อยู่เนี่ย คือจริงๆ ไม่ใช่แค่ประหยัดเงินเฉยๆ เราประหยัดการใช้ของ natural resource ที่เราได้มาจากรัฐบาล แล้วตอนนี้คือด้วยที่เราต้อง sustainable growth นะครับ เราต้องเติบโตกันต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราวัดผลพนักงานทุกคนจากผู้บริหารลงไปถึงพนักงานทุกคนเนี่ยเราใช้ system ของ KPI มาวัดว่าทุกปีเนี่ยคุณทำ performance ดีขึ้นจากเดิมหรือเปล่า ทุกปีคุณตั้งเป้าหมายของงานที่คุณทำอยู่เนี่ยมากขึ้นหรือเปล่านะครับ การวัดผลอย่างนี้ก็จะได้แฟร์คือทุกคน equal ไม่ใช่ว่าคุณเป็นลูกน้องที่รักของเรา แต่จริงๆอ่ะผลงานทุกอย่างเนี่ยใช้ตัวเลขที่เขา perform อันนี้คืออยากจะได้ให้ที่ทำงานที่แฟร์ทุกคนจะได้พื้นฐานที่แฟร์ที่จะแสดงความสามารถตัวเอง ไม่ใช่ว่าคุณพูดแต่ว่าคุณเก่งอย่างเดียว แต่โชว์ตรงจุดไหนมันต้องมีตัวเลขที่โชว์ขึ้นมานะครับ
ก็เป็นตัวเลขชี้วัด ให้เห็น
ใช่ ครับ
ในเรื่องของความสามารถในการทำงานหรือในการผลิตนั่นเอง
ใช่ ใช้วิธีนี้จะไม่มีแบ่งแยกกันว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงหรือเพศไหน หรือคุณจากประเทศใดนะครับ ทุกคนแฟร์หมด แล้วบริษัทเราก็อันนี้ทั่วไปทุกโรงงานต้องมีระบบตัว water treatment เนาะ waste water treatment
อืม
นะครับการรักษาน้ำทิ้งน้ำเสียของบริษัท ก็ทำให้มันน้ำมันสะอาดก่อนจะทิ้ง แต่ตอนนี้เราพยายามจะไม่ทิ้งด้วย เราเอาน้ำที่เรากะแล้วกรองแล้วเนี่ยมาใช้รดต้นไม้ในบริเวณโรงงานแล้ว
เป็นการใช้ทรัพยากรหมุนเวียนภายในบริษัทได้ดีเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ ข้อต่อไปก็หลายสิบปีที่ผ่านมาบริษัท Star Print เนี่ยสร้าง หลายธุรกิจหลายโรงงานที่เราบอกว่าเราเติบโตเราเติบโตจริง ไม่ใช่เติบโตแค่ด้านเงินนะครับและเติบโตด้วยที่สร้างโอกาสการทำงาน เพราะว่าโรงงานที่ Star Print เองเนี่ยโรงงานเก่าเรากับโรงงานใหม่เราเนี่ยโรงงานใหม่เราใหญ่ขึ้นมา 5 เท่าจากโรงงานเดิม ด้วยยอดขายมากขึ้น เราก็จะสร้างโอกาสการทำงานมากขึ้น นะครับ อย่างชุมชนแถวนี้เมื่อก่อนพ่อป้าหรืออาทำงานที่นี่
อืม
แต่เขาก็มีลูกหลานเยอะขึ้นแต่ถ้าบริษัทเราไม่เติบโตลูกหลานเขาเนี่ยเรียนจบแล้วเขาก็ต้องหางาน แล้วถ้าบริษัทเราเติบโตตลอดเรามีโอกาสตลอด แล้วชุมชนที่นี่ก็จะมีโอกาสไปทำงาน
หมายความว่าบริษัทเปิดโอกาสในการทำงานให้กับชุมชนรอบข้างตลอด
มากขึ้น ใช่ ใช่ครับ
หลังจากที่บริษัทได้ขยับขยายในเรื่องของประสิทธิภาพการผลิตที่เพิ่มขึ้นโดยการเพิ่มขยายโรงงานหรือว่ารับพนักงานเพิ่มนั่นเอง
ใช่ ใช่ครับผม
ดูแล้วบริษัทสตาร์ปรินท์ทำเกี่ยวกับเรื่องการจัดการทรัพยากรและการดูแลชุมชนใกล้เคียงเยอะมากหลายกิจกรรมเลยนะคะ ทีนี้ในมุมมองของบริษัทอะค่ะ มีโปรเจกต์ไหนที่โดดเด่นแล้วก็กำลังทำอยู่ในเรื่องของการบริหารในเรื่องของตัวบรรจุภัณฑ์ไหมคะ
ถ้าบอกว่าอะไรที่โดดเด่นเนี่ยก็จะเป็นการออกแบบแล้วก็การใช้วัตถุดิบใหม่ แล้วหลังจากนี้เนี่ยผมจะแชร์ว่าเรื่องของบรรจุภัณฑ์ที่ข้อ innovation ถ้าประเทศไทยเองนั้นน่ะ ถ้าเรามีปัญหากับประเทศใดที่เราไม่สามารถ supply ได้เราก็มี partner ที่ต่างประเทศที่ช่วยเราอันนี้เป็นนโยบายของบริษัทว่าเราจะไม่อยู่ด้วยตัวเอง
ก็คือมี partner ในต่างประเทศในการรองรับแล้วก็ช่วยในการผลิตแล้วก็ดำเนินงานในตัวผลิตภัณฑ์ของบริษัทนั่นเอง
ใช่ แล้วการแชร์การ partner เนี่ยไม่ใช่แค่ได้ออเดอร์มาเมื่อเราแชร์กันเรามี partner แล้วเนี่ยเราก็สามารถเรียกเปลี่ยนความสามารถกับ skill ทั้งฝ่ายเขาทั้งฝ่ายเราในเมื่อเราก็จะพัฒนาเราก็จะได้ benefit ที่ได้เพิ่มความรู้ในมุมมองอีกมุมมองหนึ่ง
หมายความว่า นำ knowledge know how ที่มีอยู่เนี่ยแหละไปต่อยอดให้เกิดประโยชน์เพิ่มมากขึ้นในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเสริมทักษะให้กับคนงาน หรือว่าจะเป็นในเรื่องของการเสริมหรือเพิ่มเติมนวัตกรรมใหม่ๆที่นำกลับมาใช้เพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตนั่นเอง
ครับผมสุดท้ายก็การบริหารจากเจ้านายของบริษัทนี้เนี่ยเราเป็นสิ่งแวดล้อมคล้ายๆครอบครัวนะครับ ถ้ามีปัญหาหรือความเครียดหรือมีอะไรเนี่ยมันจะมีผู้ใหญ่ข้างๆเขาตลอดมันก็จะมีผู้ใหญ่มาแคร์มาแชร์นะครับ
ลักษณะทำงานในองค์กรเป็นแบบครอบครัว
ใช่
สามารถมีผู้ใหญ่ให้คำปรึกษา
ครับผม
การดำเนินงานของบริษัททำมาเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของชุมชน หรือว่าการยกระดับชีวิตพนักงาน หรือว่าจะเป็นการเริ่มกิจกรรมในเรื่องของการทำ solar rooftop อยากทราบว่ามีปัญหา หรืออุปสรรคอะไรในการดำเนินงานในด้านเหล่านี้ไหมคะ
อุปสรรคนี้ไม่มีปัญหาครับ แต่ก่อนหน้านั้นน่ะผมอยากจะเช็คที่บอกว่าสินค้าใดที่เรานำมาเสนอกับสังคม ต้องเป็นสินค้าแบบไหนที่เรามีโอกาสที่จะลดการใช้พลาสติก ข้อแรกสินค้าแรกก็คือตัว Material Transfer Board ที่จะมาแทนตัว MPET อันนี้อาจจะเป็นคำศัพท์ที่เทคนิคนิดนึง แต่จริงๆเรามองในตลาดเนี่ยคุณก็จะเห็นกล่องบรรจุภัณฑ์ที่มีกระดาษแต่เขามีเคลือบพลาสติกที่เราเห็นในตลาดนะครับ สินค้านี้ยังไงก็ตามเขามีพลาสติกกับกระดาษ แต่ถ้าเราเอาพลาสติกกับกระดาษรวมกัน ติดกันแล้วก็เอาไปรีไซเคิลก็ไม่ได้ เขาก็ต้องทำอีก process หนึ่งที่จะแยก ผู้บริโภคอาจจะคิดว่าก็แยกกันได้ มันพลาสติกก็ไปพลาสติก กระดาษก็ไปกระดาษ แต่มีปัญหาเกิดขึ้นคือ คุณต้องใช้พลังงานที่มากขึ้น ที่จะมาต้มให้กาวมันละลาย ถึงจะแยกกระดาษกับพลาสติก แยกออกมา แล้วคุณต้องใช้วัตถุดิบเยอะๆ ที่เป็นเคมีที่จะมาล้างหมึก สีหรือสิ่งปนเปื้อนอยู่ในสินค้านั้น และการใช้อย่างนี้ cost มากขึ้น พลังงานที่ต้องใช้มากขึ้น สินค้า 2 ก็คือตัว paper tube ที่จะมาแทนตัว plastic tube tube หมายความว่าหลอด ตอนนี้ถ้าเราซื้ออะไรที่จะเป็นบรรจุภัณฑ์ใช้หลอดเอาเนี่ย ตอนนี้สามารถปรับเปลี่ยนเป็นกระดาษ แล้วกระดาษเนี่ยเราก็จะมีเคลือบข้างในด้วยที่กันความชื้นได้ แล้วก็ใส่สินค้าได้หมด ถ้าเรากินไอติมเนาะ ไอติมที่เราซื้อเป็นถ้วยๆเนาะ มันจะมีบางยี่ห้อใช้ถ้วยพลาสติก บางยี่ห้อใช้ถ้วยกระดาษ ถ้าคนใช้ถ้วยกระดาษเนี่ยมันก็ดีเลย แต่บางคนก็จะชี้บ่งว่าอ้าวตรงถ้วยกระดาษที่เราเห็นปัจจุบัน มันก็จะมีชั้นพลาสติกอยู่ข้างในไม่ใช่หรือ เพราะว่าจะกันน้ำแต่ไม่ใช่ การพัฒนาของเราเนี่ยตอนนี้กระดาษเราก็จะมีการเคลือบข้างในไม่ใช้พลาสติกนะครับ
เพราะพลาสติกตอนนี้เราสามารถใช้กระดาษเข้ามาแทนคุณภาพความคงทนยังเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ยังเหมือนเดิมครับผม แล้วสุด
โอ้อันนี้เห็นตัวอย่างผลิตภัณฑ์นวัตกรรมที่กระดาษสามารถเข้ามาช่วยตอบโจทย์ในเรื่องของการลดการใช้ได้มากเลยจากบริษัทสตาร์ปรินท์นะคะ
แล้วสุดท้ายก็คือตอนนี้ในประเทศไทยอาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับ
มี
แต่ตอนนี้ที่จีนที่ต่างประเทศมันเริ่มมีอยู่แล้ว เราใช้ไม้กับกระดาษเนี้ยเป็นช้อนกับส้อม อันนี้มันชัดเจนเลยคุณใช้แล้วทิ้ง ลองคิดดูดีว่าคุณทิ้งทุกวัน แต่ตอนนี้มันก็จะมีสินค้าใหม่ออกมาที่ใช้กระดาษ เยื่อกระดาษมาอัดเป็นช้อนมันเป็นส้อม อันนี้เราเอาไปทิ้งมันก็ย่อยสลายในธรรมชาติ แต่เราไม่ทิ้งเราเอากลับมารีไซเคิลมันก็เป็นเยื่อรีไซเคิลที่ทำกระดาษใหม่ได้ หรือทำกระถางต้นไม้อะไรที่ใช้กระดาษรีไซเคิลได้หมดเลยนะครับ
ค่ะ เป็นตัวอย่างที่เห็นได้อย่างชัดเจน มีคำถามเพิ่มเติมค่ะ จากการทำงานของบริษัทสตาร์ปรินท์มา ในเรื่องของ sustainability หรือการเพิ่มความยั่งยืนให้กับสิ่งแวดล้อมอะค่ะ ไม่ทราบว่าทางบริษัทมีมุมมองยังไงคะว่าอยากให้หน่วยงานภาครัฐ หรือว่าองค์กรไหนๆเข้ามาให้ความร่วมมือด้านไหนบ้างคะ
ตอนนี้สินค้าที่รักษาสิ่งแวดล้อมเนี่ย cost มันเป็นสำคัญนะครับ ต้นทุนมันสำคัญ เพราะว่า demand ยังไม่เติบโต พูดง่ายๆ คุณสร้างโรงงานหนึ่งคุณผลิตแค่1,000เดียว กับคุณผลิต1 ล้าน มันแตกต่างกันเยอะ เพราะฉะนั้นถ้าเบื้องต้นถ้าไม่มีความช่วยเหลือจากรัฐบาล หรือถ้าเราไม่มีความยอมจ่ายมากขึ้นจากผู้บริโภค สินค้าใหม่ยังไงก็จะไม่เกิดนะครับ การเปลี่ยนมุมมองการคิดเนี่ย ถ้าเราจะเปลี่ยนอะไรสักอย่าง ถ้าเรายังยึดติดกับ cost ต้นทุน เราสามารถก้าวไปที่ใหม่ไม่ได้ ที่ตอนนี้เราเจอหลาย ๆ อย่างที่เราสามารถต่อไม่ได้ เมื่อเรามีสินค้าใหม่ ๆ อย่างนี้ เราก็มองเนาะวันหนึ่งเราเกษียณไปแล้วเนี่ยโลกเป็นยังไง มันก็เป็นบ้านที่เราอยู่ แล้วก็จะเป็นยังไง ไม่ใช่ว่าเรามีสินค้าใหม่เราอยากจะขายแล้วก็เพิ่มกำไร ก็ไม่ต้องนะ ถ้าไม่เปลี่ยนเนี่ย พี่ขายพลาสติกพี่ก็ได้กำไรนะ แต่โลกแย่ลงทุกวัน
เห็นด้วยค่ะ ตรงนี้ต้องใช้ความร่วมมือแล้วก็การทำงานไปพร้อมกัน ทิศทางเดียวกัน ความต้องการเห็น success picture เหมือนกัน แต่ว่ามันยังมีปัจจัยเล็กๆ ที่มันยังไม่สามารถก้าวข้ามไปได้ ให้ทางระบบมันโฟลว์มันเดินหน้าต่อไปได้
ครับผม
มันก็เลยเป็นอีกหนึ่งความท้าทายในเรื่องของ ราคาต้นทุน ที่จะต้องมีการปรับเปลี่ยน
ครับ
คุณสตีเวนสุดท้ายอยากให้คุณสตีเวนฝากอะไรถึงคนฟัง
คือถ้าเราเชื่อมั่นกับ cost effect เนอะก็คืออะไรที่จะเป็นเหตุกับผลที่ต่อเนื่องมาเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจว่าสิ่งที่เราทำอยู่วันๆเนี่ยเราใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยยังไงแล้วลูกหลานของเราในอนาคตจะเป็นยังไงนะครับ คุณอยากให้เขาไปเที่ยวทะเลไม่ได้เจอแต่ถุงก๊อบแก๊บลอยอยู่บนน้ำหรือว่าคุณอยากจะให้เขาแบบอยู่ที่บ้านที่แบบท่อตันตลอดหรือเขาก็จะไม่เห็นสัตว์ที่เราเห็นอย่างเต่านี่นู่นในทะเลจะหายจะโลก คุณก็จะให้ลูกหลานเห็นแต่อยู่บนหนังหรืออยู่ในหนังสือแต่เห็นตัวจริงมันไม่ได้อีกแล้ว มันจะมีหลายสัตว์ที่จะสูญพันธุ์โดยที่เราใช้ชีวิตเดิมๆอย่างนี้แต่ถ้าเราคิดว่าโลกนี้มันสวยงามเราเป็นส่วนหนึ่งของมัน สิ่งที่เราทำวันนี้เนี่ยเราต้องยอมเปลี่ยนสักหน่อยให้มันดีขึ้นเพื่อเป็นโลกที่สวยงามสำหรับลูกหลานเรา ในอนาคตถ้าคุณรักเขาเราควรต้องเสียสละมั่งเริ่มเปลี่ยนชีวิตมั่งเพื่อเขาเพื่ออนาคตที่ดีครับ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะคุณสตีฟจริงๆวันนี้เห็นหลายสิ่งหลายอย่างที่ทางบริษัทสตาร์ปรินท์ได้ช่วยสร้างความยั่งยืนเป็นส่วนหนึ่งของการช่วยถนอมช่วยลดการใช้ทรัพยากรนอกจากนั้นทางบริษัทเนี่ยมีการเพิ่มกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นการปลูกป่าหรือว่าจะเป็นการให้สวัสดิการที่มั่นคงต่อชีวิตของพนักงานเองหรือว่าชุมชนรอบข้างเอง วันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ทางบริษัทสตาร์ปรินท์ได้มาแชร์ข้อมูลตรงนี้ให้ทางผู้ฟังของ 3R File Podcast นะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในอนาคต เราจะได้ช่วยถนอมโลกนี้ให้กับลูกหลานรุ่นต่อๆไปรวมถึงสัตว์โลกและสิ่งมีชีวิตต่างๆบนโลกด้วยวันนี้ขอบคุณคุณสตีฟจากบริษัทสตาร์ปรินท์มากๆเลยค่ะขอบคุณนะคะ
You change environment, environment changes your life.